นไปต่อข้างหน้าผมครับ ว่าอยากอยู่นี่ก้อนเปรโจ เอาบัดนี้
โยงขางกันหน่อยแป๊บนึงครับผมโอเคเยอะนี่แหละ
ขณะนี้ต้องหันหน้ามาพี่ด้วยบัดนี้หันหน้ามา
ครับผม ได้
หันหน้ามา หันหน้ามาเอารองเท้าไปทางหลังบัดนี้ หันหน้ามาเพราะว่าหลวงตาเพิ่นสิย่างมานี่ เพราะว่ารถแล้วแถวนี้ออก
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับนี่ก็อยู่ที่
ตัดแถวนี้ออกมันจอดนั่งอยู่หันหลังนั่งอยู่หันหลัง
เทศบาลตำบลโนนสังอำเภอโนนสัง
เก็บแต่รองเท้าออกไปทางหลัง
จังหวัด หนองบัวลำพูนะครับเมื่อกี้ก็ท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับเนาะร่วมใส่บาตรโอ้ย
นะหันหน้ามา เอาเก็บรองเท้าออกไป
หลายท่านนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะครับเช้าวันที่ 28นะครับ
เก็บไปทางหลังหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่
เดือนเมษายน 2567 นะครับเด้อเอาพี่น้องทั้งไหนเนาะมาดิเนาะพี่น้องทั้งเรือดี
หันหน้ามาพี่ครับหันหน้ามา เปลี่ยนทางหันหน้ามา เอารองเท้าเก็บรองเท้าไปเปลี่ยนทางหันหน้ามาหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่
ตาเรื่อยๆนะครับเด้อ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเด้อ
ย่าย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 หันหน้ามาหันหน้ามา
ครับเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องบ่าวถินคนภูไทนะครับ
หันหน้ามา เก็บรองเท้าไปทางหลัง
ในคลิปก็ขอได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ
เก็บรองเท้าไปทางหลัง
ยืนเอาเด้อครับเด้อบ่ต้องฟ้าวเด้อครับเด้อใจเย็นๆใจ
เห็นแล้ว
เหตุที่หลวงตาให้ยืนเพราะว่าหลวงตาอาพาธปวดหลังอยู่นะครับหลวงตาต้องเข้าโรงพยาบาลสกลนครเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังอยู่ครับนะ
เอาหลวงตาเพิ่นบิณฑบาตแล้ว
ถ้าหลวงตาบ่ปวดหลังแล้วหลวงตาบ่ได้นั่งรถมาหรอกครับย่างตลอดแล้ว <laughs> นะครับเนาะบอกบุญกันทุกท่านนะครับเนาะขออนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อครับเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะค่อยๆใส่เด้อครับเด้อบ่ต้องฟ้าวนะครับเนาะให้ผู้อยู่หน้าใส่ก่อนนะครับเนาะแล้วจะก่อนผู้ต่อไปเราค่อยใส่นะครับจังบ่แย่งเนาะบาทหลวงตากันน้อยนะครับเนาะให้เจ้าหน้าที่เอาออกก่อนเด้อครับเด้อ
ผู้ใดอยากกินไอ้อยากได้ใส่ก่อนมานั่งนี่เด้อ
แล้วค่อยใส่ ครับผม บ่ต้องฟ้าวเด้อนะผู้บ่าวน้อยก็มาใส่บาตรหลวงตาแต่เช้าเลยครับผมเนาะ
ได้ไหม มานั่งนี่มานั่งนี่
เป็นบุญเป็นกุศลน้ำกันทุกท่านนะครับหลวงตาท่านก็เดิน มาบอกบุญมารับบิณฑบาตเช้ากันนะครับเนาะค่อยๆใส่เด้อคุณแม่เด้ออันใหญ่กับแตะข้างบาตรเอากับพ่อเด้อแม่เด้อแต่ใส่ในบาตรมันก็ใส่บ่ได้เนาะ <laughs> อนุโมทนาสาธุเด้อคุณแม่เด้อข้าวต้มขนมห่อบักใหญ่เลยบัดนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวนะ ครับ ค่อยๆถือแยกต่างหากเป็นเจ้าบุญนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาซอยกันนะครับอนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อครับเป็นบุญเป็นกุศล
ขณะนี้หลวงตาก็
หลายๆครับผม
กำลัง
<laughs>
บิณฑบาตนะครับ
อนุโมทนา
ก็ญาติโยมกำลัง
ครับถ้าเบิ่งของผมบ่ทันแล้วก็ไปต่อ ช่องของนนสังหลงกรุงนะครับเด้อของนายหน่อย
วันนี้นับเป็น สิ่งที่ดีงามสำหรับ
ครับผม ขออนุโมทนาสาธุบุญนำกัน
ชาวโนนสังของเราวันนี้ท่านนายอำเภอ
น้ำก็ยกแตะบาทเนาะใส่บาทซะก่อนเด้อครับเด้อใส่บาทก่อนแล้วค่อยยกน้ำแตะข้างบาทหลวงตาแตะเสร็จแล้วก็วางไว้คือเก่าเด้อ
กับคุณนายของท่าน ก็ มาร่วม
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นจึงสิยกไปนะครับเด้อ
ทำบุญตักบาตร
ใจเย็นบ่ต้องฟ้าวนะครับเด้อจ้ายกน้ำแตะข้างบาทเลยครับ
ญาติโยม พุทธศาสนิกชนชาวโนนสังของเรา
แตะข้างบาทหลวงตาสาธุบุญนำ
ตลอดรวมทั้ง นายกเทศมนตรี
ครับเป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาสาธุหลวงตาจับให้แล้วโอเคได้แล้วครับ
ท่านที่ปรึกษา ท่าน สภารองประธานสภา
แม่ครับเนาะสาธุ
นะครับ คณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลโนนสัง
ขอไปทายได้เลยเด้อ เป็นอย่าง <laughs> ว่าอยู่ครับ
รวมทั้ง
อนุโมทนาบ่ต้องฟ้าวนะครับเด้อให้ผู้อยู่ข้างหน้าใส่ก่อนนะครับเด้อจังบ่แย่งกัน
หน่วยงานต่างๆวันนี้นับเป็น
นะครับ ครับ ใจเย็นนะครับเด้อบ่ต้องฟ้าวนะครับเนาะ
บุญกุศลของชาวโนนสังของเรา ครับที่
หลวงตาจับให้เลยเด้ออนุโมทนาสาธุนำกันทุกท่านนะครับเนาะ
ได้ร่วมทำบุญตักบาตร กับ พระคุณเจ้า
ให้ผู้อยู่ข้างหน้าใส่ก่อนนะครับเด้อมันยังบ่แย่งกันยังบ่ส้นกันนะครับเนาะ
ที่ชาวไทยทุกคน
บ่ต้องฟ้าวนะครับใจเย็นๆนะครับเนาะ
ทราบ ว่าท่าน
อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลนำกันทุกท่านนะครับ
เป็นผู้ มีความ
อย่านำเงินใส่บาตรหลวงตานะครับเด้
เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาปฏิบัติตน
อ ครับ นอกนั้นก็ใส่ได้ปกตินะครับเนาะมื้อนี้ญาติธรรมโอ้ยมากันหลายเลยครับเนาะ
พุทธ
หลายร้อยหลายเป็นพันหมดแล้วครับ
ทุกคน ได้ร่วมทำบุญ
หลายคักอีหลีเด้อครับ
เป็นกุศลของพวกเรา
จังว่าเป็นบุญ
ท่านใดที่ยัง
กุศล
ไม่ได้บริจาคนะครับท่านมา
ของชาว ตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาเนาะครับเนาะ
ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ รับบริจาค
ครับ หลวงตาท่านเมตตา
ให้พุทธศาสนิกชนช่วย
มารับบิณฑบาต
เหลือโรงพยาบาล
โปรด
ท่านว่าทุกคน
ญาติธรรมทางอำเภอโนนสังนะครับเนาะ
เกือบ 100 คน
อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู
100% ต้องเข้าโรงพยาบาล
หลายหลายครับเป็นจังบุญเป็นจังกุศลดีๆอนุโมทนาสาธุ
เพราะฉะนั้น การทำบุญให้กับสร้างโรงพยาบาล
บุญกุศลนำทุกท่านนะครับเด้อ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหน ทั่วโลก
ญาติธรรมมาเยอะมากเลยครับผม
ในประเทศไทยหรือในโนนสัง
พี่น้องมาหลายหลายเลย
ก็สามารถที่จะร่วมบริจาค
<laughs> สาธุบุญนำเด้อแม่เด
การช่วยชีวิตค้น
อ นะ
ครับ
บ่ต้องฟ้าวใจเย็นๆนะครับเด้อ
เราไม่ได้ช่วยโดยตรงแต่เราช่วยเพื่อสร้างอาคารสถานที่เครื่องมือแพทย์
มือกล้องเพิ่นยังกดท่านนะ ผมบอก <laughs> ใส่ไว้เด้อกดชัตเตอร์บ่ทันเลย
เพื่อดูแล ให้กับคนอื่น
ค่อยๆว่าอันไหนใหญ่ก็แตะก็ได้เด้อเพราะว่าบาทหลวงตาน้อยเนาะมันสิเข้าบ่ลมเด้
อย่างน้อยก็ต่อชีวิตให้กับคนที่ เจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
เพราะฉะนั้น
นะครับครั้งแรกนะครับในอำเภอโนนสังของเรานะครับ
ก็ ร่วมบริจาคได้เมื่อคืนนี้นะครับเวัลาประมาณ
ครับสา คร บ น้ำก็จับเอาเด้อใส่บาตรแล้วก็จับน้ำประเคนถวายเลยครับผม
ได้รับ แจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่า
นี่ครับผม หลวงตาเมตตานะครับ
บริจาคได้ประมาณ 80,000
อนุโมทนาสาธุ
เศษมันลงท้ายด้วย60 คืน
ครับ
วันนี้ก็จะเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่า 100,000ผมว่า
FC นะครับผมหรือว่าแฟนคลับนะครับสามารถติดตาม
นะครับชาวโนนสังของเรา
ผ่านทางไลฟ์สดนะครับของ
จะช่วยเหลือ
ทาง
นะครับ
หลวงตาเข้าได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมผ่านไลฟ์สดได้เลยนะครับ
สา
ตอนนี้นะครับผม
สา
เราก็ไปใส่บา
เออ อาสาธุนำกันทุกท่านครับผม
มาใส่บาตร พระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระเดินธุดงค์
เอาเด้ อ ใจเย็นนะครับเด้อบ่ต้องฟ้าวเด้อ
ธุดงควัตรมาทั่วประเทศ
ให้ผู้อยู่หน้าใส่ซะก่อนเด้อ
หลายปีที่ผ่านมา
สิบ่แย่งกันมันสิบ่ได้ชน
เราเคยไป
อ้าว
นะครับถวายน้ำ
พระหญิงไปนั่นไปยืนไกลแท้
ถวาย สิ่งของ ตามที่ท่านเดินธุดงค์มา
อ๋อ หลวงตานิมนต์เนี่ยพระหญิงอะ
จากทางกัวลาลัม
โอ้โห
เพื่อที่จะไปทางขอนแก่น
มาลักกี้อยู่
นะครับเราไปร่วมตากแดดรอรับท่าน
มาบ่ทันบ่
ครับวันนี้ท่านมาแล้วนะครับเราอยู่ในโบสถ์
อ่า
ครับที่จะเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ถึงแม้จะร้อน เราก็
ครับโอ้ยตัวเล็ก
ไม่ได้แล้งน้ำใจ
ใส่ลูกใส่
ครับเรามาทำบุญร่วมกัน
อ่า
วันนี้ เรารับบิณฑบาต ก็จะบิณฑบาต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้
อนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ ครับ
ท่านที่มาสาย
โอเค
นะครับก็มาต่อแถวทางด้านนี้เลยนะครับ ทางด้านนี้
ใจเย็นนะครับเด้อใจเย็นเด้อบ่ต้องฟ้าวหลายเด้อครับเด้อ คุกเข่าขึ้นยืนขึ้นก็ได้นะครับเด้อยืนเอาก็ได้เด้อครับ พอหลวงตาท่านอาพาธอยู่นะครับเนาะหลวงตายังปวดหลังอยู่ครับ
ถอยมา ถอยมา งานเป็นงาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมโดยการติดตามนะครับที่ในช่องเทียนพาเลาะนะครับเนาะนี่คือเป็นปรากฏการณ์นะครับผมที่เกิดขึ้นในอำเภอโนนสังนะครับ
ถอย
คร
ความศรัทัธาของพี่น้องประชาชนนะครับผมในอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม
บ ครับ
เราก็ได้รับความเมตตานะครับผม
โอเคโอเค มาตั้งนี่
จากหลวงตา
ครับวันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ รับบิณฑบาตนะครับร่วมกับหลวงพี่จอย
เยี่ยมโค้งโค้งนี่ ย่า นั่งนี่เลย นั่ง
สาธุครับผม
นี่
โอ้นะครับผมนี่นะครับ ที่นี่ทางหลวงตานะครับก็ได้
โค้งปุ๊บนั่ง
มาโปรดภายมาเมตตาครับพี่น้องชาวอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูของเรานะครับถึงคน
บอกแล้วว่าให้เจ้า
ครับ
หมองคนมองนะครับ
กั้น ถอย
มี
ตอนนี้เขาอยู่ที่
เพจนี่
เทศบาลตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมเพจเคนผ้าเลาะครับผม
เพจยังครับ เช่นว่าเราโอ้เป็นตาไปน้ำแท้
ครับผม
รองเท้า
สามารถติดตามได้อีกช่องทางหนึ่งคือเคนผ้าเลาะนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปด้านหลังเด้อเตรียมกันด้านหลัง
ก็
ทั้งเพจ Facebook YouTube นะครับผม
โอ้โหเป็นตะไปผ้าเลาะเป็นตะมวนเลยไหม อนุโมทนาสาธุนะ เป็นบาร์ นิดหนึ่งเด้อ น้ำยกแตะข่างบาทเลยแตะข่างบาทเอาครับโอเคได้แล้วครับผมสาธุ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับผม
คุณแม่คุกเข่าขึ้นเลยคุณแม่คุกเข่าขึ้นสูงๆครับคุณแม่
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ
ใช่นั่น ต้องย่างอ้อมไปนี่
ครับอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน
นะครับผม จากที่หลายๆท่านเห็นเคยเห็นตั้งแต่อยู่ในรายการทีวีในข่าวนะครับผมหลวงตาเมตตานะครับผม
ครับ
นี่ครับผมมา